ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับช่อง เอ บี เอ สามห้าสอง ครับ เรามาเล่นด่านซานิกนะฮะ เป็นด่านที่เราต้องเอาชีวิตรอดแต่ผมยังไม่โดนไล่ไงก็เลยวิ่งเล่นเฉยๆก่อน ผมถ่ายคลิปยาวแบบไม่แบบยาวจริงๆแบบไม่ได้ฮะตอนนั้นผมยังแบบ เออโอเคผมจะลอง อืมผมไม่ลองดีกว่าเดี๋ยวเสียเรื่อง ต้องลองทางดีๆนะฮะ มันแบบนี้มันไม่มีคลิปหรอก ถ้าเราลงแบบไม่ดีเราก็จะไม่ตายนะ มันก็จะประมาณนี้ เอาอยู่ไหนไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วตัวสีทองมา เพื่อนเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย วิธีง่ายๆมากเลยนะครับ ก็แดดหลบมันไป แดดแดดครับแดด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  อ่าวิ่งวิ่งวิ่ง อ่าแล้ว วิ่งมาตรงนี้เลยครับ ขอดูหน่อยมันบอกว่าอะไร ไม่มี โอลิเวอร์กลายเป็นเหยื่อของความโกรธซานิก อ่า กลายเกิดซานิกแล้ว วิ่ แบบนี้ไม่มีอะไรครับก็ให้วิ่งหนีวิ่งหนีไปคือผมชอบท่านั่งมากกว่าเท่เลย เออไอ เพื่อนอย่า จะถ่ายคลิป มันแบบ ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นอะไรตอนนั้นผมเล่นอะไรอยู่ ต้องต้องที่สูงเลยเอ้ยนั่นแหละดิฟไป ดิฟไปสาม แล้วดีแบบนี้มันปวดหัวไปครับ แต่นี่เป็นบอทใน ในเอ่ออีเวทหนึ่งนะครับที่ วิ่งโคตรเร็วเลย ใครไปเอามา ก็สักประมาณแบบ วิ่งบ้านแล้วแบบ นี่อะครับ มันก็จะเลื่อนรถนะ มันเลื่อนไม่เยอะ มันเลยไม่เยอะ ซานิกก็คือเป็นเอ่อแมป แมปหนึ่งที่ เป็น สปอตตัวหนึ่งที่เอ่ม ผมโดนไล่อยู่แล้ว อ๋อไม่โดนไล่แล้ว ก็คือกลับไปที่เดิมครับ เอากูเป็นอะไรเนี่ย อ๋อผมชน ผมชนกำแพงก็เลยล้ม ไม่ล้มสิก็คือแบบ เพื่อนมีใครอยากต่อรองไหม ผมแนะนำนะไม่ถืออันนี้ไว้เพราะว่าผมถือแล้วผมไม่ตาย แต่ที่นายเห็นแหละ พอผมไม่ถือผมก็จะตายแต่พอผมไม่ พอผมถือมันก็ยังไม่ตายแล้วผมไม่ถือมันก็ตายครับ นั่นเลยแก้วๆแล้ว อะไรเมื่อกี้ผมระแวงหมดเลยโอเค อย่างเช่น มันจะลอยลงเหมือนกันถ้าตกจากที่สูงฮะ ในเวลาวิ่ง ท่านั่งผมชอบท่านั่งมันมันเท่มากเลยดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเล่นไม่ได้ ดูนี่สิ มาแล้วซานิกมาแล้ววิ่ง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  ปิ้ว วันนี้มาถ่ายคลิป Roblox นะฮะไม่ได้มาถ่ายคลิปซุปเปอร์ซัต เพราะที่จริงแล้วผมเป็นคนติดซุปเปอร์ซัตมากเลย ถ้าผมได้เทิร์นกันบางผมก็จะล้มอ่ะ ก็คือแบบนี้ อ๋อยังไม่แรงพอพอพอ อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ แต่แบบก็วิ่งพุ่งชนแบบนี้นี่ไงแบบนี้ไงเนี่ยแหละ <laughs> นี่แหละแบบนี้เลย แบบวิ่งชนกำแพงแล้วแบบ อันนี้น่า หลุดแมปเลยอย่าไปทำนะครับ อย่าไปหาทำครับ หลุดแมปเลยผมโอ้พวกโซนีซานิมันอยู่กันตรงนู้น เอิมผมว่า ไปไม่ได้แล้วแหละ เออนี่แบบนี้นะ ไอ้ อ๋อลื่นมาเลย อ๋อหมดเวลาแล้วครับ นี่ไง หมดเวลามันก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะ มันแนะนำหมอโซซานิกนี่แหละ ครับผม เดิน ยองเท่ๆก่อนไปครับ บาย